สบายดีน้ำท่วม
ปีนี้น้ำท่วมเป็นไงคะป้าเต็มหายหมดเลยสวนน่ะ
ค่ะก็ รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านดี <laughs> ทำให้ แม่มูลก็ค่อยๆมาเราก็ค่อยๆเก็บพอแม่มูลค่อยๆไปเราก็ค่อยๆล้างบ้านตามถ้าเราไม่รีบล้างบ้านตามนี่เดี๋ยวแม่มูลไม่อยู่รอทีนี้เราจะล้างยากแล้วเนี่ยล้างทุกวันทุกวัน
แล้วต้นไม้หายหมด
ต้นไม้เหรอ
เกือบทุกต้นเลยอ่ะ
แม่มูลบอกไม่สวยให้ปลูกใหม่
ยังเลือกได้อยู่
<laughs> ฮะเลือกได้อยู่
แปลว่าป้าเต็มก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรใช่ไหมคะ
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ทีนี้ว่าทำไงได้อะคนอื่นเขาท่วมไม่ใช่ว่าเราท่วมคนเดียวใช่ไหมแม่มูลมาเสมอหน้า
ป้าเต็มวางแผนยังไงต่อไปคะจะทำให้เป็นสีเขียวได้ยังไงคะ
<laughs> ก็มีหนึ่งก็ชัยยา เพื่อมวลประชาชัยยา แล้วเขาปลูกง่ายขึ้นง่าย เราก็ มีเชื้อมันมีต้นแม่มันก็หักทำเอาไว้บนบ้าน
ป้าเต็มเป็นลูกแม่น้ำหรือเปล่าคะ
ลูกแม่น้ำบางปะกงเลย
อ๋อ
เคยเป็นลูกแม่น้ำน้อยอยู่ประมาณ3 ปี แล้วก็เกิดแม่น้ำบางปะกง ทีไปอยู่แม่น้ำน้อยก็เขาไปโดดน้ำเล่นกันแม่น้ำน้อยก็ไปอยู่ตั้ง3 ปีอยู่ บ้านเพื่อน แล้วก็ไปทำงานด้วย แน่แน่แน่
อ๋อ
ไปกันไม่ได้
<laughs> มานะคะผ่อนคลายนะคะ
ตลอด มุมทั้งคู่นี่หายแล้ว โอ้สุดยอด
ป้าเต็มคะเวลาน้ำท่วมเนี่ยจะให้ทำใจยังไงสำหรับบ้านคนที่แบบว่าเราไม่ได้เตรียมใจข้าวของเสียหายต้นไม้ก็โอ้โหปลูกสวยๆงามๆหายหมดเลยต้องทำใจยังไงบ้างคะ
สำหรับป้าเคยเจอมาแล้วไงพ.ศ. 62ป้าก็รู้สึกตอนนั้นทำใจไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้ก็มีเอ็ดอยู่หลายหลายองค์สมณะท่านก็ พาลูกชายอยู่ประจันตคามโยมทำอะไร บอกว่าโยมก็กำลังขัดบ้านน้ำกำลังลง คนเรานี่ก็แปลกนะโยมนะ แก่จนป่านนี้แล้วอยู่ก่อนนี้ก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ โยมจำอายุได้ไหมโอ้ก็จำได้อยู่ทำไมท่านเขาบอก โยมก็ควรจะอยู่ที่น้ำไม่ท่วมมันเป็นไงต้องไปอยู่น้ำท่วมที่ มีเยอะแยะให้อยู่ไม่อยู่ไปอยู่น้ำท่วมเป็นไง บอกพ่อท่านก็พูดอีกอย่างหนึ่งนะพ่อท่านบอกว่า ถ้าเราอยู่บ้านลาดเนี่ยน้ำไม่ท่วมก็แปลกแล้วล่ะ แต่ ดิฉันก็ได้บอกกับพ่อไว้นะโอ้ยพ่อท่านแต่ไอคนที่อยู่บ้านลาดให้น้ำท่วมทุกปีเนี่ยมันแปลกขวัญนะพ่อนะลูกคิดว่าจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านแล้วพ่อบอกเอ้า ทำอย่างนั้นแล้ว พ่อจะอยู่กับใครอะ บอกโอ้ยลูกพ่อเยอะอ่ะถ้าเขาคิดเหมือนคุณหมดทุกคนแล้วพ่อก็ต้องอยู่คนเดียวอะบอกไม่อยู่คนเดียวถ้าเขาคิดเหมือนกันหมดก็ต้องคิดเหมือนกันหมดคือไม่ไป
เออ
<laughs> พ่อก็มักจะแบบ ก็ปลอบใจลูกอะเนาะไม่อยากให้เสียใจให้กำลังใจอยู่
อ๋อก็ยัง
แต่พ่อก็พูดจริงนะเพราะน้ำบ้านลาดเนี่ยดูซิเขาประกาศกรมอุตุนะลงท้ายก็จะต้องเป็นอุบล จะมีฝนมาพายุมาเนี่ย ลงท้ายก็อุบลเราเป็นที่ต่ำแล้วก็เป็นที่รับน้ำมัน ประมาณว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฟ้าก็กำหนดให้แล้วเพราะท่านต้องอยู่ตรงนี้อยู่เมืองน้ำแล้วแม่มูลก็มาล้างให้ทุกปีทุกปีขณะนี้จิตใจเรายังไม่ใสพอเลย
<chuckles>
ขาไปนะเราขนของไป โหยบานเต เนี่ยพ่อบอกให้มาละลดกิเลสอย่ามาสะสมเราก็ขนไปนี้เราก็ดูพอประมาณแล้วว่าเราก็สะสมนะน้ำท่วมทิ้งถึงรู้นะ พอขากลับนี่จะต้องขนกลับอีกสิ
เหนื่อย <chuckles>
เพราะอะไร เพราะว่ามีผ้าห่มเอาเปิ้มมาแจกมีถุงเท้ามาแจกมีเสื้อหนาวมาแจกเอ๊ะต้องขนกลับอีกนะ ไม่เอาก็กลัวหนาวนะ <laughs> เอาหน่อยนะของฟรีเนี่ยมันโลภไหม
อืม
ทำไงล่ะ ทำไงเราถึงจะละได้
อืมมันเห็นเลยเนาะ
ไอ้เรา จะไม่เอาไม่เอาก็อยากได้นะมันสวยสีชมพูด้วย <laughs> ประมาณเนี้ย
เอออยู่ที่ไหนก็ได้ลดกิเลสนะ
เรา ก็ได้ลดไปเรื่อยๆอ่ะ พ่อก็ถามอยู่นะว่ายายเต็ม เคยถามหนว่าถามจริง อยู่ สันติก็อยู่กันตั้งนานนานเจอกันหลายปีมาอยู่บ้านลาดก็ อยู่กันตั้งนานนานถามจริงได้อะไรมั่งยัง บอกโอ้พ่อลูกต้องได้มั่งแหละแต่ถ้าลูกไม่ได้อะไรเลยเนี่ยป่านนี้ลูกเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านไปแล้วเจอผัสสะนิดนึงก็ไปแล้วพ่อบอกจริงของมันว่ะมันได้มั่ง <laughs> แล้วทำไงเราจะให้ได้เยอะอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะป้าเต็ม ขอบคุณค่ะป้าเต็มค่ะ
ให้ได้เยอะต้องน้ำท่วมบ่อยๆทุกปี
<laughs>
สูง ลงต่ำ แทรกซึมซับไป